โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MILK กันด้วยนะครับ ก็อย่างที่เห็นเนาะ อยู่ในโหมดศิลานะครับ ตอนนี้เป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสำหรับอ่าเซิร์ฟเวอร์เอเชียนะครับ หรือ เอ เอส นั่นเอง สำหรับอาวุธที่ใช้ตีตอนนี้นะครับ ก็จะมาลอง test damage ไฟ dragon ให้ดูนะครับ ก็ตอนนี้บวกสี่อยู่นะครับ ก็สำหรับ item นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย มี ห้าสิบ เร่งโกรธแล้วก็ชาร์จ สอง อันนะครับ สำหรับใครที่ถึก อ่ายืนรับ damage บอสได้นะครับ สำหรับสัตว์เลี้ยงวันนี้เขาแนะนำเป็นธาตุน้ำนะครับ ก็อย่าลืมใช้ธาตุน้ำในการตีด้วยนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้ สำหรับ rune ที่ใช้นะครับ ก็จะเป็น rune ลงดันทั่วไปเลยคืออ่า critical หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ใส่มาเต็มๆหมดเลยนะครับ อีกช่องหนึ่งก็จะเป็นเลือดนะครับ ก็แล้วแต่ถนัดเลย ก็เรามาดูกันว่า damage ที่ได้จะเท่าไหร่นะครับ ก็ผมลงไปก่อนแล้วหนึ่งครั้งนะครับ ได้ประมาณ แปดแสนนะครับ ไม่ถึงล้านเนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดูรอบที่สองนะครับ ว่าเราจะได้เท่าไหร่นะครับ อ่าเริ่มมากดเร่งกด กดชาร์จเลยนะครับ อ่า ถ้าแบบนี้ให้กด อ่า กดเต็มเลยนะครับ ตอนนี้น่าจะได้คะแนนเยอะอยู่นะครับ เท่าไหร่เฮ้ย อู้แปด แปดแสนกว่าเลยเหรอ เนี่ยทำไมเรารู้สึกว่ามันแรงจัง กดชาร์จนะครับ อ่ะ สาเหตุที่เราพาวไปตอนแรกเนาะ เพราะเราจะใช้อาวุธพิเศษนะครับ หรืออาวุธฮีโร่นั่นเอง อ่า แบบนี้เสียเปล่านะครับ แย่ครับแบบนี้ ก็ damage พอใช้ได้เลยนะครับ สำหรับอาวุธ อ่า เพิ่มมาเป็นหมื่น ไอ้หนึ่งล้านหกแสนนะครับ ก็น่าจะได้ แปดแสนเลยนะครับ เมื่อกี้ แรงเอาเรื่องอยู่นะครับ ก็สำหรับอาวุธที่แนะนำในการตีศิลานะครับ ก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับ ก็จะมี Red Shadow นะครับ คือ ultimate ของเขายิ่งสูงยิ่งทำ damage เยอะนะครับ อ่า ประทัดจีนนะครับ เวลาแตกกระจายเขาก็จะทำ damage เนาะ อ่า กระบองเพชรนะครับ อันนี้ก็ใช้ตีได้นะครับ สำหรับตู้เย็น อ่า เมื่อก่อนเคยแรงมากเลยนะครับ แล้วก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะครับ แนะนำเป็นหม้อยักษ์หรือไม่ก็ อ่า อาวุธจำพวกก้อนหินแบบนี้นะครับ สำหรับใครที่โดนบอสตีนะครับ ถามว่าตียังไงก็คือ เธอไล่ออกมาบอสตีไปครึ่งหลอดแบบเนี้ย แล้วเรากดชาร์จนะครับ turn ต่อไปนะครับ ที่เราจะได้ยิงเลือดเราจะต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งเราจะใช้ passive จากก้อนหินได้นะครับ ซึ่งก้อนหินเมื่อเลือดเมื่อเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือเอาง่ายๆคือเลือดเราลดลงต่ำกว่า สามสิบ เราจะยิงแรงขึ้นประมาณนั้นนะครับ อ่า แบบนี้ สำหรับ อ่า ประเภทของพวก นินจุสุนะครับ แนะนำใช้เป็นโหมดชาร์จยิงนะครับ ติดแน่เลย อ้าว ไม่ได้ปล่อยนะครับ สี่แสน โอ้โห เบามาก นี่เห็นไหมครับ ยิ่งสูงยิ่งเบานะครับ สำหรับอาวุธธรรมดาเนาะ แต่สำหรับอาวุธพิเศษนะครับ ยิ่งสูงยิ่งแรงนะครับ เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวดูอาวุธพิเศษนะ เมื่อกี้ยิงเข้าแค่สี่แสนเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอาวุธพิเศษกันนะครับ หกแสนครับ เป็นไง โอ้โห บอสจะตายแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธแล้วก็กดเกิดอีกสักที อ่ะ เดี๋ยวผมมาทำ damage ให้ดูนะครับ ว่าถ้าใช้อาวุธที่ถูกต้องจะเป็นยังไง ก็ยอมเสียกด ห้าสิบ เพชรให้ดูเลยนะครับ สี่สิบ เพชรแล้วกันเนาะ บอสก็ใกล้จะตายแล้วนะครับ เล่นกดชาร์จครับ ก็ตั้งมุมองศาไว้ก่อนเลยนะครับ จะยิงไม่ทันนะครับ โอเค ถ้าไม่ได้เล่นโกดก็นี่ครับ ยิงธรรมดาไปครับ เม็ดละสองแสน สี่แสนครับ ยิงธรรมดา ยังเหลืออัลติเมทครับ กะไว้เลยครับ แปดสิบ กดเลยครับ อย่าสนใจอะไรครับ ไม่ทัน จบไวไปนะครับ ก็ยิงถ้ายิงเข้าไปก็น่าจะประมาณ ล้านกว่าๆนะครับ แล้วบวกเมื่อกี้อีกสี่แสนนะครับ ก็ ล้านหกล้านเจ็ดเลยนะครับ หนึ่งฮิตเนาะ ถ้าใช้อาวุธถูกประเภทนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาพาไปดูนะครับว่า ทำไม อ่า Red Shadow ถึงแรงนะครับ อ่า skill ultimate นะครับ ไร้ฝักเนาะ นินจสุเสียนพิฆาตนะครับ เมื่อโยนดาบใส่เป้าหมาย จะเรียก อ่า ทำการโจมตีเป้าหมาย ทำการฟันครั้งละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อครั้งเนาะ เขาจะฟันอยู่ สาม ครั้งก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็นี่ครับ skill เด็ดของเขาเนาะ จะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อทำการบินในอากาศทุกๆสองวิก็คือ อ่า ultimate ลอยอยู่ในอากาศนะครับ นานทุกๆสองวิจะเพิ่มพลังโจมตีครั้งละห้าสิบ อ่ะ ยี่สิบ นะครับ ครั้งแรก ยี่สิบ ครั้งที่สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมกับเมื่อกี้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เป็น สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดว่าแรงไหมอ่ะ ประมาณนี้นะครับ สำหรับนินจสุ สำหรับตู้เย็นนะครับ สำหรับใครที่ใช้แล้วไม่แรงเนาะ ก็ skill ออกจาก bug ๆหน่อยนะครับ อ่า เป็น skill ultimate นะครับนะครับ ถ้าไม้ตายจะสร้างความเสียหายเมื่อพุ่งนานขึ้นสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อารมณ์เดียวกับ อ่า ดาบนินจสุเมื่อกี้เลยครับ ก็คือยิ่ง อ่า อาวุธลอยอยู่บนอากาศนะครับ นานเท่าไหร่ก็จะยิ่งยิงแรงขึ้นนะครับ สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เมื่อก่อนมี combo แบบชาร์จยิงกันด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วเนาะ เมื่อก่อน สูงสุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือแรง แรงแบบแรงเลยอะ ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับการตีศิลาก็จะได้เหรียญศิลามานะครับ ของศิลานะครับ ก็จะมีนี่ครับ ชิ้นส่วนจรวดนำวิถีนะครับ สะสมแล้วเอาไปแลกเป็นอาวุธนะครับ เพิ่มพลังของเราด้วยนะครับ สำหรับใครที่ขาดเหลือก็สามารถซื้อตรงนี้ได้นะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ